สวัสดีครับเพื่อนๆชาวกิลด์ Blue Planet ครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีลง TeamSpeak 3 กันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราเปิด IE ครับ Internet Explorer นะครับ คราวนี้เข้าไปที่เว็บ Google ครับ ให้เราพิมพ์ TS3 ครับ มันจะขึ้นที่ TeamSpeak Download นะครับ ให้เราคลิกเข้าไป ก็จะเห็นอยู่ 2 อย่างก็คือ 32 บิตกับ 64 บิต ขณะนี้ก็เครื่องผมก็ใช้ 32 บิตนะครับ ก็ดาวน์โหลด 32 บิตไปใช้ละกัน คราวนี้เลื่อนลงมาครับ มาดูคลิกถูกที่ I agree นะครับ แล้วกด submit นะครับ ตรงหน้านี้ไม่ต้องสนใจอะไรมากครับ ก็กด no thanks ครับ ต่อไปก็รอครับ ถ้ามันไม่ขึ้นนะครับ ให้ดาวน์โหลดก็ให้กดลิงก์สีน้ำเงินนะครับ กดตกลง และรอเราโหลด ระหว่างนี้เราก็ปิดหน้าจอไปก่อนครับ โหลดเสร็จแล้วครับ กดที่เปิดโฟลเดอร์นะครับ คราวนี้เรามาดูที่ตัวแอปพลิเคชันครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ เราจะทำการ install ครับ คราวนี้กด next ครับ กด I agree แล้วกด next ไปเรื่อยๆครับ install ครับ คราวนี้กด close นะครับ เราจะได้ไอคอนนี้ขึ้นมา TeamSpeak 3 ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ คราวนี้มันจะขึ้นหน้า Welcome to TeamSpeak นะครับ ให้กด next หน้าแรกเลยกด next หน้านี้นะครับ ก็คือให้เราตั้งชื่อครับ มันจะไปขึ้นใน TS นะครับ ก็คือว่าเราจะตั้งชื่อของตัวละครในเกมก่อนแล้วกันนะครับ ตามด้วยชื่อของเราเองเป็นชื่อเล่นครับ ต่อไปครับ กด next ครับ อันนี้เป็นการเซตเวลาเราพูดนะครับ ให้เราใช้ push to talk นะครับ แล้วก็กดที่ no hotkey นะครับ คราวนี้จะขึ้นสี่เหลี่ยมก็ให้กด Ctrl ด้านซ้ายครับเขาจะขึ้นคำว่า Ctrl แล้วกด next ครับ นี่ครับเป็นการลองนะครับ กด Ctrl แล้วมันก็จะขึ้นแถบสีๆเนี่ยครับ คือว่าเราพูด เหมือนกดวอลกด next ครับ ตอนนี้ก็ไม่ต้องสนใจกด next ครับ อันนี้เป็นเสียงพูดใน TS นะครับ ของเวลาเราออกอะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ female and male ครับ กด next ครับอย่างแล้วก็กด finish ก่อนอื่นก็กดติ๊กถูกออกให้หมดก่อน แล้วกด finish ครับ คราวนี้เราจะได้หน้านี้ก็คือเราต้องเข้าที่ connection ครับ กด connect นะครับ ครับ ในช่อง server address นะครับ ให้พิมพ์ IP ของกิลเราเข้าไป ก็คือว่า bp.ipts3.com นะครับ คราวนี้เราก็จะได้แล้วก็กด connect นะครับ
Connected.
เข้ามาแล้ว โอเค คราวนี้ก็เรามาดูกันหน้าตาของ TeamSpeak 3 ของกิลเรานะครับ